รุนแรงมาก แล้วก็เป็นคนที่ เข้าใจอะไรยาก ก็สรุปว่าวิชารหัสเนี่ย ที่เราเรียนอยู่เนี่ย น่าจะจริงถึง 100% หรือ 99.99% เพราะตัวเองก็เป็นนักเรียนที่เรียนมาหลายๆที่หลายๆด้าน แล้วก็ได้ร่วมประชุมกับ กรมอาชีวะมาค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันของพระจอมเกล้า นะหรืออะไรหรือก็ทำโครงการโรงเรียน เกี่ยวกับโรงเรียนพระราชทานเนี่ยนะ หรือแม้กระทั่งชั่วโมงนี้ที่ผ่านมาก็ให้คำปรึกษากับผู้อำนวยการโรงเรียน สตรีวิทย์นะ แล้วก็สามเสนวิทยานั้นแล้วแต่เป็นอดีตผู้อำนวยการว่าเอ๊ะเราหมดเกษียณกันมาเราจะทำอะไรกันดี ก็คือมีหน้าที่ วางแผนเพื่อจะพัฒนาเยาวชนของชาติให้มีคุณภาพ แล้วก็เปลี่ยนแปลงคุณสมบัตินะ ของเยาวชน ก็คือจะเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลัก นะเพราะนั้นก็เลยบอกกับหลาย ๆ ท่านว่าเรียกหมอนิ่มมาเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่มีเวลา ข้อนี้สำคัญแล้วก็ผมมีหน้าที่เดินทางดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระป่าเกือบทุกจังหวัดนะของประเทศไทย นะฮะแล้วก็ ที่บอกว่าที่เขียนผิดก็คือเมื่อวันก่อนเรารักษาเด็กเกิดมา2 วันหัวใจรั่วโรงพยาบาลรักษาไม่ได้ เราดูในรูปปุ๊บ ก็เห็นว่ารูปของเด็กคนนี้กระดูกหัวไหล่ข้างซ้ายเคลื่อนไปทับเส้นเลือดดำ แล้วหมอได้ทำการผ่าตัดเด็ก เราก็บอกให้เขาพามาหาเรานะ เราจะสามารถกดกระดูกสันหลังเขาที่เป็นตำแหน่งของ T3 หรือกระดูกนะหัวไหล่ข้างซ้ายเคลื่อนแล้วไปโดนเส้นหัวใจทำให้เลือดไม่โฟ เด็กคนนี้ก็คือหลานของคนชื่อภาสกร นะซึ่ง ในการคลอดเนี่ยเราเป็นคนดูดวงให้เขาเป็นคนตั้งชื่อให้เขาเป็นคนเปลี่ยนนามสกุลให้เขา ถามว่ามีวิชาไหมไม่มีแต่ไม่รู้เรารู้ได้ไงแล้วเนี่ยผมประทับใจอาจารย์มากเพราะว่าเจอกันครั้งแรก ตอนที่ไปนวดที่จังหวัดระนอง แล้วเจอกลุ่มน้องๆเขาบางคนก็ได้นวดผมแต่เขาไม่รู้ผมเป็นหมอนวด แล้วก็ไม่รู้ว่าผมจับไมค์แล้วก็ไปวางเหมือนกันนะฮะ <laughs> แต่ อยากจะบอกว่าการพูดครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการอวดตนและอวดตัวเพราะว่าเราอยากจะพูดเพื่อเป็นวิทยาทาน แล้วก็คิดเมื่อคืนนี้ว่าเราเป็นคนที่ IQ เป็นกระบะกระบะกระบะ แล้วก็เป็นคนที่มี EQ 6 กลับไปนอนคิดว่าคนอื่นเขาชมว่าเราฉลาดตอนเราเรียนวิชาพวกนี้สอบเราได้100 คะแนนเต็มจิตวิทยาเอ๊ะทำไมในตารางเนี่ย มันกลับไม่มีเลยก็รู้สึก นิดหนึ่งฮะรู้สึกนิดหนึ่งแต่พอดีก็ดีดออกนะพระอาจารย์ท่านว่า มันง่ายนิดเดียวก็เลยเราเป็นนักปฏิบัติธรรมก็เลยเข้าใจอะไรง่ายนะ ฝนตกถ้าเราเป็นดินเราก็ให้มันซึม นะแดดออกน้ำที่ซึมมันก็แห้งใบไม้เมื่อร่วงแล้วยังไงมันก็เป็นปุ๋ยเราเกิดมาเพื่อมีคุณค่า เราก็เลยเกิดปัญญาแล้วก็กลับมานั่งอ่านหนังสือใหม่จากที่ทิ้งปากกามา 10 กว่าปีครับไม่เคยจับปากกาเลยนี่มีสองวันนี้จับปากกาเมื่อยมากเลยเพราะปกติจะนวดคน ตั้งแต่9 โมงเช้าถึงตี 3ทานอาหารมื้อเดียว ไม่ทานอะไรเลยตั้งปณิธานของชีวิตว่าเราจะทานอาหารมื้อสุดท้ายเท่านั้น ชีวิตนี้มอบให้เพื่อคนอื่นเรา อาจารย์ผู้หญิงคนนี้บอกเรา ว่าให้ระวังเรื่อง ระบบภายใน อย่าเพิ่งถือสานะฟังสักนิดนะจะได้ไม่ท้อใจ ก่อนที่จะมีภรรยาที่อยู่ด้านหลังเนี่ย น้องเขา เป็นลูกคนมีฐานะจบเมืองนอกผมเป็นหมอนวด นะการที่เราจะมีโอกาสมาเป็นเนื้อคู่กันเนี่ยมันยาก การที่เราจะเป็น สุนัขมองเครื่องบินมันก็ยิ่งยาก นะกัดปลากระป๋องก็ยาก อันนี้เอาความจริงมาพูดกันเพราะนั้น อยากจะบอกก็คือคิดเมื่อคืนนี้ถ้ามีโอกาสได้จับไมค์พูดอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนอย่าท้อ ทุกคนมีเป้าหมายทุกคนมีความหวัง แล้วก็ อย่าทิ้งความดี นะเราต้องตั้งสัจจะว่าเราจะเป็นคนดีตลอดชีวิตอย่าโกหกคนอื่นเพื่อเอาผลประโยชน์ เราจะไม่เป็นคนนะฮะหน้ามือหลังมือเราจะต้องอดทนเหมือนต้นไม้ที่ ครั้งหนึ่งรอน้ำ แม้ไม่มีคนใส่ปุ๋ยให้เราเราต้องให้กำลังใจตัวเอง อย่าท้อ คนผู้ชายนั้นชื่อน้องชัยเมื่อสมัยก่อนเขาชื่อธวัชชัยนามสกุลสุวรรณทวีราช เราเปลี่ยนชื่อให้เขาเป็นภาสกรนามสกุลสุวรรณเรศ เห็นเขาผิดหวังในชีวิตก็เลยแต่งกลอนให้เขาฟัง ประโยคแรกที่รู้จักกัน ก็เลยบอกเขาว่าจงศรัทธาในความดีอยู่เป็นนิจ ไม่เบือนบิดเป้าหมายที่คาดหวัง แม้จะพบความทุกข์บ้างเพียงรำพังก็ยังหวังอัศจรรย์นั้นยังมี ทำความดีต่อไปอย่าได้ท้อสักวันหนอจะได้พบประสบสีพระพุทธเจ้าองค์อัศจรรย์นั้นยังมี ทุกชีวีคงได้พบสุขนี้เลยนะฮะ
โอ้โห ประทับใจมากเลย ครับ
ขอบคุณอาจารย์นะก็คือจริงๆแล้ว เมื่อสมัยเด็กๆเป็นคนไม่เคยเรียนหนังสือ ฟังรอบเดียวจบไม่เคยอ่านการบ้านเพราะเป็นคนที่ยาต้องสารปลาตาเพียนในนี้ผมเลยบอกว่าทั้งชีวิตไม่มีใครดูดวงผมถูกคนนี้เป็นคนแรกช่วยตบมือให้หน่อยครับ ดูดวงผมถูก ผมหยิบโทรศัพท์โทรต่อหน้าว่าเอ้ยเป็นลูกศิษย์เราเองมาพรุ่งนี้นะเช้า ข้าเจอคนเก่งจริงว่ะเนี่ยเห็นไหมเขาบินมาเลยนะเพราะว่าทั้งชีวิตเนี่ยเดินดูหมอหมอช้าหมออะไรผมดูหมดผมไปไล่ทุบตึกมาหมดแล้ว นะหรือครูอ้อยเมื่อกี้ที่อาจารย์เคยไปเรียนที่คู่ปรับกับเราหมดแล้วเข้าใจ แต่เรากล้าต่อสู้กับเขาเพราะว่าเรา ช่วยคนด้วยใจ อย่างที่บอกพระอาจารย์ว่า กระดูกคอมี7ชิ้น C1 นะ C1 C2 C3 C4 5 6 C7 เขายกย่องว่าเราเป็น postural massage ไทยอะไรก็แล้วแต่ C1 ตา C3 ตา C4 แกนสมอง C5 แขน C7 ปอดม้ามและหัวใจ ถามว่ากระดูกคอ7ชิ้นเนี่ย เขาสร้างเลือดเลี้ยงสมองถ้าเราผิดพลาดจาก position พฤติกรรมของเรา จะทำให้เราป่วยเรื่องโซนสมอง หัวใจกินเลือดจากไขกระดูกสันหลัง T3 นะ T1 T2 T3 สร้างเลือดในหัวใจนะฮะถ้าเราใช้โทรศัพท์นั่งกันตามใจชอบ เราก็จะป่วยด้วยโรคหัวใจนะเรานอนงอข้อมือข้างซ้าย ข้อมือตรงนี้เคลื่อนเราก็จะเป็นโรคมดลูกถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ต่อมลูกหมากถ้านิ้วโป้งข้างซ้ายเคลื่อนเราจะเป็นหัวใจ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านที่ผมบอกว่าหรืออาจารย์ตุ้ยเนี่ยฮะ ว่าอย่าทานถั่วเนื่องจากว่าข้อต่อบางนิ้วเนี่ย มันมีลักษณะอักเสบระปนหมายความว่าน้ำเหลืองตกตะกอนนะจับนะฮะที่ข้อต่อถ้าเป็นศัพท์ทางแพทย์เขาเรียกว่า มีฟอสฟอรัสและแคลเซียมมากกว่าปกติต้นเหตุของมันก็คือ เราไม่มีความรู้เราไม่บอกว่าขาดความรู้ นิ้วโป้งเคลื่อนสองข้างจะทำให้เป็นโรครูมาติกรูมาตอยนิ้วโป้งเคลื่อนสองข้างทำให้เป็นโรคเกาต์ อะไรประมาณนี้ ที่พูดว่าเป็นอย่างนี้เพราะว่าอาจารย์ท่านศึกษาเรื่องพวกนี้หมดเลยแต่ผมไม่เคยศึกษาเพราะว่าตอนเด็กๆ เคยสัญญากับอาจารย์ว่าจะไม่เป็นหมอดู แต่ผมเลือกหมอนวดและผมจะถวายร่างผมเพื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เดินทางรักษาพระอินเดียเนปาลศรีลังกาพม่าด้วยเงินของตัวเองรักษาพระฟรีทั่วโลก นะฮะรักษาครู ฟรีทั่วโลก รักษาเด็กฟรีทั่วโลกไม่เอาตังค์ นั่นคือนะฮะปณิธานของเรา นะฮะแล้วก็ C7 เนี่ย ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ขออีกนิดนึงเนาะเขาคุยแล้วติดพันบอกแล้วไม่วายยังไม่มีเลข3นะฮะแต่เป็นคนอยากจะให้ความรู้ เพราะว่าวันหนึ่ง อาจจะไม่มีโอกาสอธิบายให้ใครฟังเพราะ10 กว่าปีที่แล้วผมมีเนื้องอก ที่ปอดข้างซ้าย หลังจากรักษาด้วยตัวเองด้วยวิชาชี่กง นะเชิญชี่กงประทับร่างเชิญ พระพิฆเนศสวมร่างเชิญท้าวเวสสุวรรณสวมร่าง เชิญพระศิวะสวมร่างเพื่ออยากจะได้วิชาที่มันอยู่ในจักรวาล นะไม่ว่าจะเป็นจุดจักระนะพระทิเบตเดินทางมาเราก็จะขอวิชาแล้วก็เรียนพลังทางจิต ไม่ได้เพื่อตัวเองนะแต่เพื่อเอาไปสอนคนอื่นแล้วก็สาบานกับเทวดาทั้งหลายในจักรวาลนี้ว่า ใครเป็นอะไรขอให้ฉันเป็นก่อน ถ้าฉันเป็นฉันจะแก้อาการของเขาได้เพราะว่ามันปวดที่ฉันเหลือเกินมันเจ็บที่ฉันเหลือเกิน เพราะตำราโบราณเขียนไว้ว่าผู้ใดเคยป่วยผู้นั้นจะเป็นหมอที่เก่ง ได้อ่านตำราลักษณะนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องถวายชีวิตเพื่อการเป็นแพทย์ของเรา แม้เราจะไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ แต่ศาสตราจารย์ดรแพทย์ ที่ดังๆของประเทศไทยก็เดินทางมาเป็นลูกศิษย์เรา ไม่จำเป็นต้องให้เงินเรา แต่หมอไหว้เรา
เหมือนจะเป็น
มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราเป็นหมอนวดแล้วเรามาถึงมันแล้ว
แต่ถ้าไม่มีท้าวเวสสุวรรณพี่ก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้
ไม่มีเงิน เราไม่รู้สึกว่าเงินมันมีค่า เหมือนเมื่อกี้ที่ครูเขาจะบอกว่าเงิน นะเราสามารถทำให้มันมาหาเราได้ แต่เราทำถึงมันไหม
จากที่ว่าจะมาจับพี่กลับสวรรค์ก็กลายเป็นว่าอื่นมาช่วย
ถ้าเราทำถึงมันเงินมันจะมาหาเรา เราต้องสร้างคุณค่าของตัวเองให้มีคุณค่า เพชร
ตอนแรกเขาจะให้มาจับกลับสวรรค์กลายเป็นตอนนี้พี่ช่วย
ไม่ได้อยู่ในร้านธรรมดาทั่วๆไป มันก็อยู่ในดินเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ แต่เราอะรักษาความเป็นเพชรหรือเปล่า
แต่ยักษ์ตนอื่นเขาจะกลับเอง
เรารักษาความเป็นทองหรือเปล่า คนที่เห็นคุณค่าของเราเขาจะเอาเราไปเจียระไน
แต่หายไปหลายปีแล้วปีนั้นน่ะตั้งปีนึงผลัดเปลี่ยนกันมา
แล้วมันไม่ได้เหมาะขึ้นกับคนทุกคนเพราะคนทุกคนมีบุญและมีโอกาสไม่เท่ากัน
ว่า จับกลับ
ฟ้า สร้างมาให้มีนิ้วมีมือเท่ากัน
แบบนั้นอย่างแบบนี้คนละเรื่อง
แต่สร้างให้เรามาไม่เท่ากัน เนื่องจากบุญและกรรมของเรา
คนแรกที่มาจับคือท้าวเวสสุวรรณ
นะ เมื่อกี้ที่เล่าไว้คร่าวๆเมื่อเราได้วิชาชีพของเราเราก็เลยนั่งสมาธิทุกคืนนิ้วฮะมันพาไปเอง
แต่รุ่นมาเขาปล่อยเขาทำในที่สุดเขาก็ต้องถูกช่วย
มันกดจุดกดจุดรักษาเอง
คอยช่วยเหลือ
8 ปีกับการทรมาน แต่คนอื่นที่เป็นลูกค้าเราไม่รู้ คนที่เรารักษาฟรีไม่รู้เขาไม่เคยแสดงตน
แล้วยักษ์ตนอื่นมาที่เขาช่วยไง
นะหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งขั้นสูง
แล้วยักษ์ตนอื่นพาเรากลับ
ถ้าเป็นคนอื่นทิ้งไปแล้ว สัจจะเปลี่ยนไม่ได้ ฉันจะต้องถวายชีวิต 8 ปีให้หลังหมอหาเนื้องอกในปอดผมไม่เจอ ผ่านมาอีก 3-4 ปี เรารักษาคนป่วยอาจารย์เราบอกว่าไม่เรียกอย่าขานไม่วางอย่าเสือก นั่นคือหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้าแต่เราเห็นคนป่วย มันไม่ใช่อาหารทิพย์ เราก็รักษาเขาบางคนก็เหมือนมาทดลองกับเราบางคนนึกว่าเอ้ยเองว่าเป็นคนเก่งระดับเบอร์ต้นของโลกเบอร์ต้นของประเทศไทยเราไม่เคยรับคำนั้นหมอเทวดาหมอหาเทวะหมอเทพโมลีหนึ่งในสยามหนึ่งนาทีไม่เคยรับเพราะเราคิดว่าปกติเนี่ยเรานับไม่สายไม่หมดหรอกความรู้ยังมีอีกเยอะมาก พระพุทธเจ้าบอกว่าใบไม้หนึ่งกำเรายังนับชาติตัวเองไม่ถ้วนเลยนิ้วเรามี5 นิ้วเรายังดูนิ้วตัวเองไม่ครบเลย เราไม่เคย คิดว่าเราเก่งหมดทุกคน เราจะต้องหาที่เรียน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 เพราะว่าการเรียนคือสมบัติ ติดจิตไปทุกชาติ เราได้เห็นพี่น้องเรียกอย่างนี้นะจะรู้สึก ไม่ใช่คนถือตัวถึงเราจะมีฐานะหรือมีรถเยอะแยะมีบ้านเยอะแยะเลย แต่ทั้งหมดได้มาจากความดีของเรา ภรรยาก็เลยเลือกเราแม่ยายก็เลยเลือกเราเพราะว่าแม่ยาย เป็นคนขายใบกันศาสตร์รายแรกของเมืองไทยแล้วก็คิดค้นแผ่นไบเบิลชีตเนี่ย ดัดโค้งรายแรกของเมืองไทย เรายังมานั่งเรียนกันเลยเห็นยัง เรามานั่งเรียนเพราะเราอยากหาวิชาเราไม่ได้มาทดลองไม่ได้มาดูถูกใคร เรามาแบบ บ้านๆมีเงิน กี่ตังค์เราไม่เคยมาอวดใครถึงเราจะมีรถมีอะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่เคยอวดใครเราอยากจะมาอยู่ระดับเดียวกับท่าน เพชรมาจากดินบัว สูงที่สุดอยู่มือของพระธรรมเจ้าก็มาจากเลนเหมือนกัน แล้วเราไม่ได้เกิดในเลนนะแต่เราคิดเองว่าเราเกิดต่ำเราดูถูกตัวเองเรากดตัวเองเราไม่ให้โอกาสตัวเอง พระอาทิตย์ไม่เคยหายเหมือนที่พระอาจารย์บอกพระอาจารย์ก็ไม่เคยทิ้งเราไปเพียงแต่บางเวลาท่านก็ไปให้ความสว่างของที่อื่น อันนี้สำคัญ นะนักปฏิบัติ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะไม่ขาดกำลังก็คือใจตัวเองใจอยู่ที่เรา ดูมาทั้งหมดแล้วเนี่ยผมก็ขอยกตัวอย่างว่าใจนะอยู่ที่เราลูกผัวเมีย วันหนึ่งเราเขาต้องจากกันไปถ้าเราอ่อนแอเราเป็นหมอไม่ได้ ถ้าเราเป็นหมอเราดูดวงคนไม่ได้ถามว่าทำไม เหมือนเมื่อวานเนี่ยจิตเราตก เราเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะจิตเรากลับมาใหม่เมื่อคืนค้นคว้า IQ ของคนแปลว่าอะไรปรัชญาของชีวิตแปลว่าอะไร เราออกหมดไปแล้วเพราะทั้งหมดไม่มีในฉันเลย ฉันคือผู้เสียสละ มีเงินรักษาคนในสมัยอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์รักษาคน เฉลี่ยต่ำๆวันละ 20,000 บาท 10 วัน 200,000 บาทเป็นคนมีรายได้ปกติอย่างนี้อยู่แล้ว เราจะคิดว่าเรามาเรียนเนี่ย เราได้ความรู้เงินแสนสองแสนล้านนึงเนี่ย เอาเงินไปกองหาความรู้ไม่ได้ ก็เลยตั้งใจเรียน อยากรู้ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินแต่เอาไปช่วยคนอื่นเขาเวลาเขาตกทุกข์ได้ยากเวลาเขามีปัญหา กำลังใจเขาหายไป ถ้าเรามีความรู้เราจะช่วยเขาได้ถ้าเราช่วยเขาได้วันหนึ่งเราจะมีคุณค่าเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยที่บอกปกติเราสัญญาตัวเองว่าเราจะไม่สนใจเรื่องหมอดูพอมาเจออาจารย์เก่ง เรารู้สึกว่าเราต้องสนใจแล้วบอกอาจารย์ว่าเราจะตั้งใจเรียน เพื่อเอาความรู้ไปช่วยคนอื่น อันนี้ คือสิ่งที่เราคาดหวังเราเป็นคนที่เยอรมันซื้อตัวเราเมื่อปี 2000 ราคาหลายแสนมาญี่ปุ่นซื้อตัวเราหลายๆประเทศซื้อตัวเรา หลายๆคนเขาบอกเขาเก่ง แต่เราไม่เคยคิดว่าเราเก่งแต่เราเป็นคนรักษาสัจจะว่าเรามีวิชาพระเทพเจอเราสามกันเขียนตำรา เราจะบอกทุกคนว่า เราไม่เคยขายวิชา เราไม่ใช่โสเภณี เราจะสอนวิชาให้กับคนไทยเท่านั้น เพราะว่าวิชาที่เราเรียนเป็นวิชาพระอาจารย์ดำแห่งกรุงศรีอยุธยาหรือเราเป็นคนรุ่นสุดท้ายที่ได้อ่านตำราได้เห็นตำรา แล้วไม่มีใครเคยได้เรียน เราก็เลยถูกยกย่องว่าเป็น professional แล้วก็รู้เรื่องของ anatomy ที่ chiropractic ที่เราไปดูมาต่างประเทศเยอรมันสู้เราไม่ได้ หมอที่เมืองจีนสู้เราไม่ได้ เราไปอวดศักดาว่าคนไทยเก่งที่สุดในโลก แต่บังเอิญเขาไม่รู้ว่าเราเรียนมาหลายศาสตร์มาก เรียนฝังเข็มเรียนจัดกระดูกเรียนใช้พลังจิต เรียนชี่กกเรียนหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยเพราะเรียนแล้วมันจบ เรียนแล้วมันจบความรู้มันก็อยู่ในอากาศ ดึงมาใช้วิชาต่ออายุ ในตำรามีกดที่เท้าอยู่ได้15 วันเขียนเอามาเซ็นชื่อได้แล้วตายต่อไปกดที่ท้องอยู่ได้3 เดือนเนี่ย มันมีจริง แต่เราเคยเห็นไหมไม่เคยเรียน แต่คนที่จะเป็นหมอและเก่งได้ต้องศรัทธาตัวเองก่อน ถ้าเราคิดจะเป็นหมอรักษาคนได้ ถ้าเราคิดว่าจะเป็นหมอดูแล้วช่วยคนอื่นได้และได้ทรัพย์ เราต้องศรัทธาตัวเองก่อน ถ้าเราศรัทธาตัวเองเราจะมีกำลังใจ คนที่มาหาเราไม่ศรัทธาเราก็ไม่เป็นไร หมอต้องศรัทธาตัวเอง คนป่วยต้องศรัทธาหมอ สองอย่างรวมกัน เราจะรักษาเขาหาย เขาเปิดใจให้เราดูดวง เราถึงจะดูเขาแม่น ถ้าเขาไม่เปิดสองตัวเนี่ยหมดสิทธิ์เราทำอะไรเขาไม่ได้เลย เห็นไหมครับ คนไหนมีกรรมเขาจะต้าน คนไหนมีกรรมเขาจะฝืน ในสมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตอนนี้ท่านเกษียณไปในกฎของวัดโพมาแล้ว ถ้าเขาต้านหมอกดไม่ได้ เพราะว่าหมอจะนิ้วเสีย เพราะก่อนที่เราถ่ายกำลังลงไป ที่เอวเขาเพื่อจะกดเขาแก้ปวด ต้นเหตุอาจจะเกิดจากสะโพกเคลื่อน ต้นเหตุจะเกิดกระเบนเหน็บเคลื่อน ต้นเหตุอาจจะจิกนิ้วโป้งเท้าเส้นนิ้วเท้าวิ่งผ่านมาที่ท้องผ่านจุดตรงนี้ที่เป็นเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงวิ่งไปที่คอ หรือวิ่งไปที่แขน หรือวิ่งไปที่หลังไปที่คอ มันเสียหายเพราะว่าพฤติกรรมของเราเราไม่รู้ เห็นไหมเยอะแยะเลย ที่จริง เราคุยกัน10 วันก็ไม่จบหรอก เพราะว่าผมคุยไม่หยุดเลยไม่อยากวางเลย เพราะว่า ความรู้เรียนมาเป็นหมอได้ตั้งแต่ยังไม่เข้าป.1 รักษาได้ทั้งสัตว์และคน นะหมูเห็ดเป็ดไก่ ช้างเรารักษาได้หมด เพราะว่าบางอย่างมันเหมือนมนุษย์เลย แต่มันร้องบอกเราไม่ได้ มันบอกเราไม่ได้ว่ามันเจ็บเหลือเกิน มันปวดเหลือเกิน แต่เราต้องเป็นคนช่างหัดสังเกต เด็กปวดท้องบางทีพ่อแม่ไม่รู้นึกว่าหิวน้ำหิวนม เด็กเขาปวดท้องเขาไม่สบาย บางทีเราก็ไม่รู้นะไปหยิกแก้มเด็กสมัยเด็กเรียกว่าอะไรนะครับพุงแก้อักเสบพอเด็กร้อนในเราก็ไม่รู้ตัวก็จะร้อน นะ เสียดายมากเลยก็คือว่าเวลามันมีจำกัดเราต้องเรียนกันเยอะแยะเลย แล้วก็ อาจารย์ตุ้ยมีอะไรจะให้ผม
ก็ เพชรไม่ว่าอยู่ที่ไหน นะครับก็คือเพชรนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับ ครูนิ่มด้วย
ขอบคุณมากๆเลยครับจริงๆแล้วไม่มีเวลาคุยก็อยากจะ แนะนำอะไรอีกตั้งเยอะแยะเลยเพราะว่า เวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าอ้าปาก นะวิชาก็ไม่เสียแต่ถ้าเราหุบปากเมื่อไหร่วิชามันจะสูญเพราะว่าเราเดินตามเรียนเวทมนต์คาถาเรียนอะไร เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางทีท่านไม่ปล่อยวิชาวิชาก็จะเสื่อมและสูญไปอย่างที่อ้าง เนี่ยเรามาที่นี่เราถือว่าทุกคนโชคดีมากอาจารย์ท่านปล่อยหมดเลยนะเพราะว่าตามตำนานของพระอานนท์คนเป็นครูได้ ต้องเปิดของที่คว่ำเป็นของที่หงายบอกทางแก่คนตาบอดเป็นแสนทางเป็นแสนเตียงส่งทางในที่มืด เพราะนั้นที่นี่ถือว่าสุดยอดนะฮะตบมือให้ท่านอาจารย์ทุกท่านอีกครั้งแล้วก็ผู้ช่วยครูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะครับ ไม่เป็นไรครับก็ เป็นไงบ้างครับนี่ก็คือ ตัวตนหรือทัศนคติของ ครูนิ่ม เรียกครูนิ่มดีกว่านะครับได้ออกมาได้มาเห็นความเขาเรียกว่าท่าน ได้สื่อให้เรารู้ถึง ความเป็นจรรยาบรรณ ความเป็นจรรยาบรรณของคำว่าครู นะครับถ้าครูทำตัวเป็นเหมือนกับว่าเป็นทองคำแท้ ทองคำที่บริสุทธิ์นั่นก็หมายถึงว่า ย่อมมีคุณค่าและคุณค่านั้นเราก็ได้เอาไปมอบให้เหมือนแสงประกายของเพชรไปรักษาผู้ป่วยไปรักษาผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากไม่ว่าจะป่วยไป ทางจิตทางกายนะครับคือผู้ให้อย่างแท้จริงไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรถ้าท่านจะหวังผลประโยชน์อะไรคุณจ่ายให้ฉันสิฉันถึงจะรักษา มันไม่ใช่ นะฮะโปตุ้ยเหมือนกันมีหลายคนมาดูรหัสโปตุ้ย ดูเสร็จโปตุ้ยให้ข้าวสารเขากลับบ้านด้วยเป็นกระสอบ ให้ไข่ให้มาม่าเขาบอกว่าทำไมให้ผมไม่ได้กินผมอยู่คนเดียว แต่ว่าน่าสงสารเขาเพราะเขามีเงินติดตัวมา20 บาท เขามีรายได้เขาวันนั้นเขามีรายได้60 บาทเขาซื้อไข่20 บาทไว้กินในครอบครัวอีก20 บาทให้ภรรยาเขาแล้วเขาก็ติดตัวมา20 บาทห่อมาขอเรียนรหัสชีวิตที่บ้านโปตุ้ย ห่อข้าวเหนียวกับไข่ต้มมาซึ่งบอกเดี๋ยวเราไปกินอาหารด้วยกันไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินอาหารตามสั่งเขาไม่ยอมไปเขาไม่ยอมสั่งเขาเกรงใจโปตุ้ยแล้วเขาก็เปิดเขาเรียกแอปเปิดแอปมีไข่ต้ม2 ฟองกับข้าวเหนียว แล้วเขาก็เล่าความจริงมาพอโปตุ้ยดูรหัสชีวิตให้เขาปุ๊บ อย่างนี้อย่างนี้มาเล่าความจริงว่าขากลับจะเพิ่งกลับเอาข้าวสารไปกระสอบหนึ่งเอาไข่ไปเอามาม่าไปลังหนึ่งเอา น้ำปลาข้าวเหนียวแม้แต่น้ำมันพืชให้เขากลับบ้านไป ทุกวันนี้เขาบอกว่าถ้าโปตุ้ยอยากจะตัดหญ้าที่บ้านบอกเขาเลยเขามาตัดให้ฟรี ก็ยังไม่ได้เรียกเขามาตัดสักทีเพราะสงสารเขา เนี่ยฮะถ้าเรามีใจให้เขา เขาก็มีใจให้เราตลอดนะครับมันเป็นความบริสุทธิ์ ที่แบบเราได้รับเราเห็นน้ำตาเขาซึมเขาเกิดปิติยินดีเขา อะไร เราได้มากกว่าคุณค่าของเงินนะครับเราสามารถเอาเรื่องราวสตอรี่เนี้ยไปเล่าให้ลูกให้หลานเราฟังว่าไปสอนลูกเราให้เป็นคนดีได้ นะครับโอเค ผมคิดว่า คุณฟ้ากับคุณพง จะขึ้นมากล่าวสักอย่างเลยครับขอเชิญคุณฟ้าครับ นะครับ คุณฟ้านี่ก็ ขอเสียงตบมือให้คุณฟ้าหน่อยครับ นะครับ
สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีพระคุณเจ้านมัสการพระคุณเจ้าทุกๆพระองค์นะเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกๆคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะเจ้า พอดีว่าฟ้าไม่ใช่คนไทยเนาะ <laughs> ฟ้าเป็นพม่านะเจ้า เป็นคนยากุ้งค่ะ ก็อยู่ที่นี่มา
เวลาสวัสดีอะไรภาษาพม่าเขาว่าอะไร
မင်္ဂလာပါ
มีกะลามา
မင်္ဂလာပါအခုလိုတွေ့ရတာအကုန်လုံးအရမ်းဝမ်းသာပါတယ် การเจอกันครั้งนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณที่เราจะได้มาเจอเป็นกัลยาณมิตรคือไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าเราจะมาเจอกันไปเยอะขนาดนี้ คิดว่าประมาณ20-30 คนคิดแค่นี้ คือแบบ สำหรับฟ้าคิดว่าการที่เรามาพบเจอกันเนี่ยเพราะมีเหตุเนาะ คืออยู่ดีๆมันทีละจังหวัดทีละที่มาเจอกัน แล้วก็ต้องมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันซึ่งกันและกันแสดงว่าพวกเราเคยสร้างบุญสร้างบารมีร่วมมาด้วยกันสร้างกรรมมาดีด้วยกัน กรรมดีกรรมดีไม่ใช่กรรมไม่ดีนะคะ <laughs> ถ้ากรรมไม่ดีต้องเจอในวงเล่าเนอะ <laughs> อันนี้คือเราเจอในวงที่แบบการเรียนรู้ค้นคว้า ต่อยอด สำหรับฟ้ามาที่นี่เพื่อที่จะ ต่อยอด แล้วก็มีหน้าที่ที่ต้อง ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำฟ้าเห็นว่ามาที่นี่เนี่ยมันฟ้าได้อะไรเยอะมากเลยอ่ะ ได้กัลยาณมิตรหนึ่งเลยนะฟ้าได้กัลยาณมิตรสองจะได้มีความรู้ใหม่ๆสามก็คือ เข้าใจในโลกนี้มากขึ้น บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราจะเรียนแค่ด้านเดียวแต่วันนี้ฟ้ามาเรียนอีกด้านหนึ่งการที่เรามาเรียนรู้ให้มาเป็นยินกายอย่างจะได้ balance กัน ให้เข้าใจในโลกนี้มากขึ้นว่าเฮ้ยมันมีอะไรเยอะมากเลยอ่ะที่เรายังจะไม่ได้เรียนรู้ ฟ้าเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้แต่ว่าไม่ค่อยได้เอาไปใช้ แต่รู้สึกว่าวิชานี้ต้องเอาไปใช้ เพราะว่ารู้สึกว่าวิชานี้คือวิชาที่สุดยอดมากเลยอ่ะ ฟ้าเคยท้ากับตัวเองว่าดูซิว่าวิชานี้สุดยอดขนาดไหน ฉันจะมาที่นี่แล้วเขาจะแก้รหัสของฉันได้ไหม ไม่น่าเชื่อวันแรกเลยค่ะ แกว่าระวังนะ อะไรนะหมดประจำเดือนก่อน ว่าเฮ้ยพี่รู้ได้ยังไง <laughs> ใช่ใช่เรากำลังมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนวัยทองอยู่เนาะก็เฮ้ยมันรู้ได้ยังไงมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งเหรอคะก็สำหรับฟ้าเองก็ไม่มีอะไรมากอะฟ้าไม่มีประสบการณ์ในการนวดนะคะฟ้าไม่มีประสบการณ์อะไรเลยอันนี้พูดตรงๆนะคะไม่มีอะไรเลยก็คือมาที่นี่ก็คือมาด้วยอยากเรียนรู้ค่ะเหมือนนักศึกษาคนหนึ่งที่อยากมาค้นคว้าเรียนรู้และยิ่งกว่านี้อยากขอบคุณค่ะขอบคุณรุ่นพี่ทุกคนมากๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณที่แบบ ทุกคนไม่เก่งแบบไม่เสียดายวิชาเลยอ่ะเฮ้ยกูมีอะไรกูเทแม่หมดอ่ะใครจะเอาไม่เอากูไม่สนอ่ะพวกมึงต้องเอาอ่ะ พวกแบบ สักใจน่ะคือเพราะอะไรรู้ไหมคือไปที่ไหนก็แล้วแต่อันนี้พูดความจริงนะคือไปที่ไหนก็แล้วแต่ทุกคนจะมามีวิชาเป็นของตัวเองใช่ไหมคะมันก็จะกัดกันแต่ที่นี่ไม่ใช่ เฮ้ย พูดแบบมึงจะเอาไม่เอาแล้วแต่มึงแต่กูจะเทแล้วนะ <laughs> คือชอบมากแล้วก็ยิ่งกว่านี้คืออาจารย์ ชื่ออะไร
对对对，
คือชอบอาจารย์ตุ้ยมากเลยอ่ะคือเป็นคนใจเย็นมากคือบางทีเราเกรงใจเขาสงสารด้วย <laughs> เกรงใจแล้วสงสารด้วยคือมีคนทำแค่คนคนเดียวใช่ไหมแต่มีคนทำไปโอ้โห คือลูกก็มีผัวก็มีญาติพี่น้องอยู่โอ้โหแบบทุกคนอยากรู้หมดเลยอ่ะคุณตุ้ยคะคุณตุ้ยคะฮะฮะ เฮ้ยมันสุดยอดในการอดทน คืออันนี้คือ ถ้าเป็นตามหลักของหลักเป็นบาลีนะคะคืออันนี้คือสร้างขันติบารมีที่สุดยอดมาก
ขอบคุณครับรู้สึกจะยืนไม่อยู่แล้วลอย จริงๆ
คืออันนี้ไม่ใช่แค่คุณตุ้ยนะคะก็ขอบคุณน้องด้วยคือน้องแบบน้องพูดสนุกมากน้องเทวิชาทุกอย่างเลยขอบคุณจริงๆนะขอบคุณที่เราจะได้วันนี้มีเวลานี้วินาทีนี้เรามาเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ในสถานที่แห่งที่นี่ขอบคุณมากแล้วก็ถ้าพี่เองก็ อยู่ตรงไหนก็ได้แต่ขอให้พี่จะทำหน้าที่ของพี่ให้ดีที่สุด
โอเคครับขอบคุณพี่ฟ้ามากนะครับพี่ฟ้านี่จะมีธุรกิจใหม่นะครับซึ่งแต่ก่อนก็มีธุรกิจอยู่แล้วแต่ด้วย ปัญหาโควิดเกิดขึ้นก็เลยชะลอไปแต่ตอนนี้จะเปิดใหม่ละ สามารถทำทัวร์ทั้ง inbound outbound หมายว่าในประเทศต่างประเทศและก็ที่พม่าได้ด้วยนะครับแล้ว ผมยืนอยู่ใกล้ๆเนี่ยขนผมลุกตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กไปเพราะว่าเขามีสัมผัสที่6ด้วยนะครับใคร ประมาณว่า มีใครขี่หลังมาอะไรต่างๆเนี่ย <laughs> ถามได้นะครับถามได้นะครับเขามีสัมผัสที่6สามารถมองเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้สอบถามได้จริงไหมครับ <laughs> วันนี้คนกระซิบบอก
ก็ถ้ามีเหตุที่เราต้องพูดคุยกันหรือว่ามีเหตุที่จะช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆได้นะคะยินดีที่จะช่วยเหลือค่ะยินดีค่ะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีมากๆค่ะ
ครับขอบคุณคุณฟ้ามากท่านต่อไปก็คือคุณขวัญครับ